มินิน
อ๋อใช่ด้วยใช่ด้วย
ฟินเฟอร์
อ๋อนี่อ๋อไอติมกะทิ นี่รถไอติมแบบนี้เลย นี่ นี่ไอติมอย่างนี้เลย
อ๋อไม่ไม่ใส่นมไม่ใส่อะไรเลย
โอ้ย นี่นะร้อนๆแบบนี้ได้กินไอติมนะโอ้ยสะใจนี่นี่ดูกันเต็มๆนะนี่รถแบบนี้มานะครับให้เรียกได้เลยนะอร่อยจริงมินินบอก confirm โอ้ยกินเลยเหรอโอ้ยนี่อดใจไม่ไหว โอ้ยนี่มันอร่อยจริงเห็นไหม อดใจไม่ไหวนะ
มินินฟินเฟอร์
ไปไหนอะไปไหนอะ ได้ยินเสียงไอติมเหรอ เสียงรถไอติมเหรอยังไงอะไหนอะแดดแดดร้อนอย่างนี้ไอติมไหนอะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
รถไอติมอะไรมาป่านนี้กลางวันเลยนะ ฮะ นี่ดูไปไม่มีเลย ได้ยินเหรอ เสียงยังไง วอเปล่าตืดตืดตืดป่ะ จริงๆอ๋อนี่ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ไหนไหนเรียกพี่เขาเร็ว ใช่ไหมเออใช่ใช่
ไอติมครับ
นี่เรียกไอติมเรียกไอติม
ติมครับ
อ๋อนี่ไงอ๋อใช่ด้วยใช่ด้วย อ๋อนี่อ๋อไอติมกะทิ เอาอะไรเอาอะไร เอาอะไรบอกพี่เขาเลยเนี่ยโหนี่
อ๋อไอติมกะทิใส่ด้วย
ไอศครีมกะทิสด
โรยถั่ว
กี่ถ้วยกี่ถ้วย สามถ้วยเลยให้แม่ให้คุณยาย ไหนครับไหนครับ อ๋อไม่เอาไม่เอาเครื่องไม่เอาครับ ไอติมกับโรยถั่วอย่างเดียวเลยครับนี่โรยไอติมแบบนี้เลย นี่ นี่นี่พี่เขาตักไอติมนี่โหนี่ก้อนโตโต โอ้โหไอติมกะทิไอติมมะพร้าวอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไหนมินิเอาตังค์มาเท่าไหร่ฮะ โอ้ยนี่นี่ถ้วยเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบสามถ้วยเท่าไหร่มินินหกสิบบาท โอ้โหนี่ราดนมอืมช่ำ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 
ช็อกโกแลตด้วยไหม
รู้สึก
ช็อกโกแลตไม่ใส่นะ
เอาถ้วยหนึ่งใส่ถั่วอ่ะแล้วก็ไอติมใส่ถ้วย
อันนี้ใส่ช็อกโกแลต
ใส่ใส่ไปเลยครับใส่ใส่ถั่วเลยครับอ่า หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยมินินใส่ถั่วไหมของมินินกินใส่ถั่วไหม
ใส่แต่ไม่เอานมแล้วก็โรยถั่ว
ใส่เหมือนกัน นี่ไอติมอย่างนี้เลย
อ๋อไม่ไม่ใส่นมไม่ใส่อะไรเลย
โอ้ย นี่นะร้อนๆแบบนี้ได้กินไอติมนะโอ้ยสะใจ อะไรนะ
กินสิ
อ่าต้องกินแต่ว่าเดี๋ยว ต้องกินหลังกินข้าวนะอ่า นี่ถ้วยที่สองถ้วยที่สอง นี่เราถ่ายกันให้เห็นเห็นนะนี่ถ้วยใหญ่นี่พูนพูน อืม นี่พูนพูนออกมาเลย โรยถั่วนะถ้วยนี้ไม่ต้องใส่นมนะครับโรยถั่วมินินบอกว่ามินินกินถั่วแต่ไม่กินนมเอาตังค์นี้ให้พี่เขาก่อนเลยเออ จะได้แบบไม่หล่น
Okay.
อ่าสามถ้วยหกสิบบาทถ้วยยี่สิบบาทโอ้โหคุ้มมาก นี่ให้ดูกันเต็มๆนะนี่รถแบบนี้มานะครับให้เรียกได้เลยนะอร่อยจริงมินินบอก confirm โอ้ยกินเลยเหรอโอ้ยนี่อดใจไม่ไหว โอ้ยนี่มันอร่อยจริงเห็นไหม อดใจไม่ไหวนะ อือหือ นี่ถ้วยที่สามใส่นมโรยถั่วเหมือนถ้วยแรกเลยโอ้โหอร่อยอร่อย นี่เลยติมแบบนี้เลยนะเพื่อนๆคนไหนสนใจลองเรียกได้นะครับ นี่ไอติมหน้าตาแบบนี้เลยโอ้ยฝากกดไลค์กดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับไว้มินินพามาซื้อไอติมใหม่นะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
มินินฟินเฟอร์